สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PeeMovieDisc MylifeForever นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วีซีดี คอนเสิร์ตและ ดีวีดี คอนเสิร์ต Clash Army Rock Concert ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ ผมขอเริ่มนี่เลยครับ Clash Army Rock Concert ครั้งแรกนะฮะ จะมีรูปพี่แบงค์ พี่พล พี่สุ่ม พี่แฮก แล้วก็พี่ยักษ์นะครับ เล่นไปเมื่อวันเสาร์ที่ 21 กรกฎาคม ปี 2550 ณ Impact Arena นะครับ แขกรับเชิญจะมีแนบ เรโทรสเปก โอซาแวง ตอนที่เล่นล็อกดราม่านะครับ ซิลิฟู ชินชินวุฒิด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น Home Concert Home Use Only รูปตัว G แล้วก็ GM Grammy Grammy Big MGA นะครับ ราคา 155 บาท สันปกซ้ายจะเป็น GMM Live นะครับ VCD Live Concert ก็คือสันปกแบบนี้นะครับ สันปกขวาจะเป็น VCD Live Concert ส่วนตรงนี้จะเป็น VCD Concert ทั้งไทยและอังกฤษนะครับ สันปกก็เหมือนกัน แผ่นหนึ่งก็จะมีเพลงนี้นะครับ แผ่นสองก็จะมีเพลงนี้ อันนี้จะเป็น GMM Fan Club เบอร์โทรนะครับ อันนี้จะเป็นรูปพี่แบงค์แล้วก็แขกรับเชิญ อันนี้จะเขียนว่า VCD Concert ทั้งไทยและอังกฤษอีกแล้วนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายโดย GM Grammy แล้วก็ที่อยู่ของบริษัทด้วยนะครับ ผลิตวันที่ 9 สิงหาคมปี 50 จำหน่ายวันที่ 4 กันยายนปี 50 นะครับ VCD 2 แผ่น 24 แทร็ก วิธีใช้เพื่อชมและฟัง สงวนลิขสิทธิ์กันยายนปี 50 นะครับ Pound Color VCD Concert VCD Concert คูณ 2 ก็คือ 2 แผ่น เวลาเล่นก็จะเป็น 129 นาที 15 นาที หรือ 2 ชั่วโมง 9 นาที 15 วินะครับ ส่วนใบอนุญาตจะเขียนว่า Clash Army Rock Concert อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินนะครับ บริษัท GM Grammy จำกัดมหาชน ผู้รับรองสำเนานะครับ แล้วก็จะเป็นเลขรหัสกท 03225/50 นะครับ อันนี้จะเป็นพี่แบงค์ พี่พล พี่ยักษ์ แล้วก็พี่แฮก ก็พี่สุ่มเล่นคอนเสิร์ตนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นแรกจะเป็นแผ่นสีเขียวแบบนี้ อันนี้จะเป็นเลขรหัสแผ่นกับเลข VC แล้วก็เลขใบอนุญาตนะครับ แล้วก็มีคำเตือนด้วย อันนี้จะเป็นแบบชูแบบชาวล็อกแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นแรกจะเป็นแผ่นสีเขียว แผ่นที่สองจะเป็นแผ่นสีแดง อันนี้จะเป็นชูแบบชาวล็อก Clash Army Rock Concert ตรงหลังปกนะครับ ข้างในปกจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นรูปแกลเลอรี่ต่างๆของคอนเสิร์ต อันนี้จะเป็น Clash ขอบคุณใครบ้างนะครับ ขอบคุณแขกรับเชิญ แล้วก็ขอบคุณอะไรต่างๆ นานา อันนี้จะเป็นลายเซ็นของพี่ๆวง Clash ทั้ง 5 คนนะครับ อันนี้จะเป็น รายละเอียดของการทำคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนอ่านเอานะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เป็นในนี้นะครับ Clash Army Rock Concert ชีวิตมิตรภาพความรัก รูปแบบ DVD คอนเสิร์ตนะครับ อันนี้เล่นไปเมื่อวันที่เสาร์ที่ 4 เมษายน ปี 2552 ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก รูปนี้จะเป็นรูปพี่ แบงค์ พี่พล พี่แฮก พี่สุ่ม พี่ยักษ์นะครับ แขกรับเชิญจะมีแคล มีรุทชิน แล้วก็ซิล อันนี้จะเป็นครบรอบ 25 ปี GMM Grammy แล้วก็ Home Concert นะครับ DVD 9 Grammy Big MGA ราคา 250 บาทนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นภาพรวมของคอนเสิร์ตนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อเพลงที่เล่นคอนเสิร์ตนี้ ส่วนสีเหลืองๆที่เขียนว่า Rock Drama ก็คือ เป็นช่วง Rock Drama Rock Concert นะครับ <coughs> มีทั้งหมด 31 เพลง ส่วน bonus material ก็จะมี วงเปิดจะมีเซาบางกอกกับตีน่านะครับ 2 ก็คือเบื้องหลังคอนเสิร์ต 3 ก็คือ photo gallery ส่วนข้างล่างนี้จะเป็น บาร์โค้ดแล้วก็เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่าย GM Grammy แล้วก็ที่อยู่ของบริษัทนะครับ DVD คอนเสิร์ตสงวนลิขสิทธิ์มิถุนายนปี 52 นะครับ Dolby Digital Surround 5.1 All ผลิตเมื่อวันที่ 22 พฤษภา จำหน่ายวันที่ 16 มิถุนายนปี 52 นะครับจำนวน 31 track วิธีใช้เพื่อชมและฟัง อันนี้จะเป็นพาว4ต่อ3 Letterbox นะครับ runtime ก็ 175 นาที DVD 9 นะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า DVD คอนเสิร์ตชุด Clash Army และคอนเสิร์ต 2 ชีวิตมิตรภาพความรักนะครับ บริษัท GM Grammy แล้วก็มีผู้รับรองสำเนา เลขรหัสจะเป็นกท00656/2/52 นะครับ อาสันปกก็เหมือนกันก็จะเขียนแบบนี้เหมือนกัน อันปกก็จะเขียนคือรหัสแผ่น แล้วก็สงวนลิขสิทธิ์มิถุนายนปี 52 2009 DVD คอนเสิร์ตนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ G-Member นะครับ อันนี้จะเป็น แผ่นคอนเสิร์ตจะเป็นรูปดาวนะครับ Clash Army และคอนเสิร์ต 2 ชีวิตมิตรภาพความรักนะครับ อันนี้จะเป็น 25 ปีแกรมมี่ Power Color Home Concert All Dolby Digital DVD 9 นะครับ อันนี้จะเป็นเลขใบอนุญาตกับเลขรหัสแผ่น แล้วก็จะมีคำเตือนบอกไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงขอบแผ่นเลย สภาพแผ่นก็มีรอยแตกนะครับ แต่ รอยแผ่นไม่ค่อยมี อันนี้จะเป็นเครดิตต่างๆของคอนเสิร์ตว่าใครเป็นผู้เกี่ยวข้องบ้างเล่นไปที่แล้วก็คอนเสิร์ตนี้เล่นไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้จะมีบทกำหนดโทษ อันนี้จะเป็นClash ขอบคุณ ใครนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น รายชื่อลายเซ็นของพี่ๆวง Clash นะครับ ซึ่งถ้าใครจำคลิปนี้ได้นะครับ คลิปตอนหน้านั้นนะผมเคยรีวิวแล้วแต่ว่าจะเป็นรูปแบบ วีซีดี คอนเสิร์ตนะครับ เนี่ยคลิปนี้นะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ข้างหลังก็จะไม่มีวงเปิดกับเบื้องหลังคอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่า bonus material จริงๆอ่ะมันจะอยู่ใน DVD คอนเสิร์ตแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมมี bonus material ถ้าเป็น DVD แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ใส่ แกลเลอรี่อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกับ คอนเสิร์ตนี้นะครับ Everybody Slam เนี่ยเห็นไหม สังเกตไหมครับว่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยก็คือเหมือนมันมีแบบรูปภาพหลายๆรูปอยู่ในนี้เลย อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็คือเครดิตของคอนเสิร์ตทั้งหมด แล้วผู้เกี่ยวข้องกับการทำคอนเสิร์ตนี้ก็จะอยู่ในนี้ด้วย ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก่อนจะจากคลิปนี้ไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ